ขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ป O ด่วนที่โรงพยาบาลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาดูรายละเอียดลึกๆกันนะครับว่าบริจาคกรุ๊ปเลือด O อ่านะครับ ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งมาดูรายละเอียดกันนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับเพราะว่าเทปนี้น่ะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมแล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนการลงโฆษณาคุณผู้ชมสามารถที่จะ ร่วมกันลงโฆษณากันได้เลยนะครับสามสิบเทป หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองหรือจะแบ่งเป็นเทปหรือจะแบ่งเป็นวันนะครับก็หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งเทปหรือหนึ่งวันเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือจะเอาทั้งสามสิบเทปก็ หนึ่งพัน บาทนะครับคุณผู้ชมสามารถที่แบ่งกันได้คุยกันได้ในเรื่องของรายละเอียดในการร่วมกันลงโฆษณานะครับ นอกจากจะบันทึกเทปทางช่อง YouTube แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จะโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมในสื่อโซเชียลอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับ อารอบนึงเนี่ยรอบนึงก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งร้อยครั้งนะครับต่อหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็อาจจะได้สองรอบวันหนึ่งอาจจะได้สามรอบนะครับบางวันสูงสุดอาจจะได้ถึงห้ารอบนะครับในการโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการร่วมกันลงโฆษณากับเราครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับตรงกลุ่มเป้าหมายคุณผู้ชมเข้าถึงคุณผู้ชม สามารถที่จะเห็น สื่อโฆษณาของท่านได้แบบลึกซึ้งกันเลยทีเดียวนะครับติดต่อกันได้ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้าครับหรือจะเป็นการฝากข่าวประชาสัมพันธ์อื่นๆนะครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆหรือจะเป็นในส่วนของงานศพงานแต่งงานบวชงานเลี้ยงน้ำชางานขึ้นบ้านใหม่งานอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับ รวมไปถึง การฝากข่าวขอรับบริจาคเลือดนะครับหรือจะเป็นการฝากข่าวนู่นนี่นั่นนะครับก็คุณผู้ชมฝากข่าวมาได้เลยนะครับ ยกเว้นในส่วนของงานสินค้านะครับงานแสดงสินค้าเนี่ยอันนี้คือเราคิดเงินกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับสามสิบเทปก็ หนึ่งพัน บาทหนึ่งเดือนก็ หนึ่งพัน บาทก็แล้วกันนะครับหรือจะเอาเป็นแบบรายวันก็ได้นะครับวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับที่จะร่วมกันลงโฆษณานะครับสำหรับงานสินค้าหรืองานโปรโมทเพลงครับก็ติดต่อมาได้นะครับคุณจะลงกันสักหนึ่งวันก็หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งวันนี้อาจจะโพสต์ได้สองครั้งสองรอบบ้างสามรอบบ้างก็แล้วแต่ในแต่ละรอบในแต่ละวันนะครับว่าจะได้กันกี่รอบในการโพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชม หรือจะเป็นในส่วนของอะไรอีกครับอื่นๆครับให้ประชาสัมพันธ์อันนั้นให้ประชาสัมพันธ์อันนี้นะครับที่ท่านได้ผลกำไรนะครับอันนี้ผมขอคิดเงินนะครับประชาสัมพันธ์ให้ท่านฟรีไม่ได้นะครับ อย่างเช่น งานมหกรรมสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับ ท่านจัดมหกรรมสินค้าท่านจัดงานอะไรแบบนี้ครับท่านได้เงินกำไรนะครับจะให้ผมโฆษณาประชาสัมพันธ์ฟรีๆอยู่อันนี้ก็ไม่ได้นะครับผมขอคิดเงินนะครับอย่างน้อยก็วันละร้อยก็แล้วกันครับหรือถ้าจะเหมารวมสามสิบเทปเหมารวมทั้งหนึ่งเดือนก็ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะเอารูปแบบไหนนะครับส่วนข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆเนี่ยคุณผู้ชมก็ติดต่อมาครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้านะครับพร้อมที่จะดูแลในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ข่าวฟรีๆงานวัดงานมัสยิดงานบุญงานการกุศลต่างๆอันนี้ประชาสัมพันธ์ฟรีแน่นอนครับหรือจะฝากข่าวไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลก็ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปรายละเอียดมาแล้วก็บันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับตามช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของเรานะครับ มาดูส่วนของเรานะครับในเทปนี้ก็คือขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ป O นะครับซึ่ง เด็กชายเอกวุฒิ จิเร ซึ่งเป็นนักเรียนจากโรงเรียนนิคมพัฒนาผังหกอยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับได้ประสบอุบัติเหตุแล้วก็มีเลือดคั่งในสมองและก็ต้องได้รับการผ่าตัดนะครับแต่ขาดแคลนเลือดในเรื่องของเลือดกรุ๊ป O เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับที่เป็นมีเลือดกรุ๊ป O อยู่นะครับแล้วก็ต้องการจะจะบริจาคเลือดให้กับเด็กชายเอกวุฒิ จิเรก็สามารถไปบริจาคเลือดกันได้เลยที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับย้ำว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับคุณผู้ชมก็ไปบริจาคเลือดกันได้เลยนะครับแจ้งข่าวมาตอนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะบริจาคเลือดกันได้อยู่นะครับ สำหรับท่านที่มีกรุ๊ปเลือดที่เป็นกรุ๊ป O นะครับ O เขาเรียก O negative ใช่ไหม ใช่ไหมครับท่านที่มีกรุ๊ปเลือด O นะครับสามารถที่จะไปร่วมบริจาคเลือดให้กับเด็กชายเอกวุฒิ จิเรกันได้เลยนะครับถ้าหากว่าท่านไปบริจาคเลือดกัน เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวทางโรงโรงพยาบาลเขาจะเก็บเลือดส่วนนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะใช้กับผู้ป่วยรายอื่นๆต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นการบริจาคเลือดถือว่าเป็นการทำบุญอีกหนึ่งรูปแบบนะครับท่านได้บุญเหมือนกันครับ ท่านที่บริจาคเลือดหลายๆครั้งเนี่ยนะครับก็จะมีการนับจำนวนครั้งและก็จะมีได้เกี่ยวกับเรื่องของเข็มเข็มที่ระลึกเข็มเชิดชูเกียรตินะครับหลังจากนั้นก็มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายสำหรับสำหรับท่านที่บริจาคเลือดหลายๆครั้งแล้วนะครับ บริจาคเลือด อย่างเช่นรู้สึกว่าท่านบริจาคเลือดหนึ่งร้อยครั้งจะได้ อ่า คุณคุณผู้ชมลองไปดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับการบริจาคเลือดนะครับแต่บริจาคเลือดครบกี่ครั้งได้ เชิดชูเกียรติอะไรบ้างนะครับเข็มที่ระลึกเชิดชูเกียรติหรืออ่าได้เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติหรืออ่า อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบริจาคเลือดอ่าหลายๆครั้งเยอะๆจริงๆนะครับอ่าเวลารับอของเชิดชูเกียรติเนี่ยก็จะได้รับจากพระบรมวงศ์พระบรมวงศานุวงศ์นะครับ ถือว่าเป็นการรับ พระราชทาน เข็มที่ระลึกเชิดชูเกียรติอะไรแบบนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับในการบริจาคเลือดครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไปบริจาคเลือดกันได้นะครับหนึ่งเป็นการทำบุญด้วยครับบริจาคเลือดหลายๆครั้งเนี่ยนะครับเราก็จะได้ สิ่งเข็มเชิดชูเกียรตินะครับ อันนี้ด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆเยอะแยะมากมายครับเกี่ยวกับเรื่องของการ บริจาคเลือดนะครับสิทธิพิเศษนะครับสำหรับท่านที่บริจาคเลือดหลายๆครั้งนะครับก็ไปบริจาคเลือดกันได้เลยนะครับนี่คือในส่วนของข่าวที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับบริจาคเลือดกรุ๊ป O นะครับที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับก็ไปบริจาคเลือดกันได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะบริจาคเลือดกันได้อยู่นะครับหรือท่านที่จะต้องการที่จะเอาประชาสัมพันธ์นะครับแชร์ข่าวข้อมูลนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับด้วยความยินดีนะครับนี่คือที่เขาฝากข้อมูลมานะครับการบริจาคเลือดกรุ๊ป O ให้กับเด็กชายเอกวุฒิ จิเรซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนนิคมพัฒนาผังหกอยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับรถชนแล้วก็มีเลือดคั่งในสมองแล้วก็ต้องได้รับการผ่าตัดผ่าตัดนะครับแล้วก็ในส่วนของเลือดกรุ๊ป O นั้นก็ขาดแคลนนะครับก็ท่านที่เป็นเลือดกรุ๊ป O ก็สามารถที่จะไปร่วมบริจาคเลือดกันได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของข่าวประชาสัมพันธ์อื่นๆกันต่อนะครับ ร่วมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาสำหรับเด็กนักเรียนตาบอดและตาบอดพิการซ้ำซ้อนนะครับที่จังหวัดลพบุรีในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่ง กำหนดการนะครับก็ เวลา เก้าโมงเนี่ยก็จะเตรียมการตั้งองค์ผ้าป่านะครับแล้วก็เวลา สิบนาฬิกาเนี่ยก็ประธานในพิธีก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและก็ประสงค์เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยก็ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วก็ถวายผ้าป่าสามัคคีแล้วก็เวลา สิบสองนาฬิกาเนี่ยก็ผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับส่วนท่านที่ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่โรงเรียนได้นะครับก็สามารถที่จะร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกันได้เลยกับบัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก นะครับเลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก ครับ ชื่อบัญชีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีนะครับหรือคุณผู้ชมจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง โทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดลพบุรีครับหลายๆท่านบอกว่าอะไรคือพิพิการตาบอดพิการซ้ำซ้อนก็หมายความว่าอานอกจากที่เขาจะพิการในเรื่องของตาบอดแล้วนะครับเขาก็ยังมีความพิการในด้านอื่นๆเสริมเข้ามาอีกนะครับอย่างเช่นหนึ่งตาบอดสองแขนขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับอันนี้คือพิการตาบอดซ้ำซ้อนนะครับหรือหนึ่งตาบอดแต่สองอ่าอะไรนะ อื่นๆนะครับ มีความพิการซ้ำซ้อนซ้ำเข้ามาอีกนะครับอันนี้คือพิการซ้ำซ้อนนะครับ นั่นคือในส่วนของอ่าข่าวงานบุญเรื่องของการ ทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษานะครับของ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดลพบุรีนะครับเพื่อสนับสนุนการศึกษาของเด็กๆนักเรียนตาบอดนะครับนี่คือข่าวที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับส่วนในด้านของโฆษณาแฝงของเราก็มีกันเหมือนเดิมนะครับกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นค่ายของ เอ ในระบบเติมเงินครับตัวนี้สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้เลยตามรหัสตรงนี้ราคาข้อมูลรายละเอียดตรงนี้บอกไว้หมดแล้วนะครับโฆษณาแฝงเราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเน็ตไม่ลด speed มาลดความเร็วนะครับราคารวมภาษีแล้วกดรหัสตามที่เห็นกันตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้จะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็กดรหัสกันตามที่เห็นตรงนี้กันได้เลยตัวนี้จะเป็น True ในระบบเติมเงินครับสิบเมกเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีกดรหัสกันตามนี้ได้เลยนะครับราคารวมภาษีหมดแล้วครับตอนนี้จะเป็น True ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับแล้วก็ โทรฟรีเฉพาะเบอร์ True อย่างเดียวครับกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครกันได้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็น เอ ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็สมัครกันได้เลยเช่นกันนะครับแบบไม่อั้นลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ ห้าจี เนี่ยจำกัดอยู่ที่ หนึ่ง จี บี ต่อหนึ่งวันนะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงิน ยี่สิบ เมกเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับราคารวมภาษีแล้วอันนี้ก็จะเป็น True ในระบบเติมเงินนะครับรวมภาษีแล้วเช่นกันเบอร์ใหม่เบอร์เก่าสามารถสมัครได้หมดเลยนะครับโปรโมชั่นตัวเดียวกันนะครับไงนี่อันนี้คือ True อันนี้คือ ดี แท็ก นะครับกดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลหมดเลยทุกสาขาและก็ทุกช่องทางนะครับ หรือจะโทรศัพท์ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็ได้เช่นกันนะครับที่สาขามะนังหรือจะเป็นทาง ไลน์ นะครับแอดไลน์ที่ ไอ ดี S A R A W U T C O M P U T E R นะครับหรือจะเป็นการติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วไปดูที่เป็นของสาขามะนังตรงนี้นะครับติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้สะดวกและรวดเร็วที่สุดตรงนี้นะครับเพจนี้จะยืนหนึ่งนะครับในเรื่องของเพจ Facebook ส่วนช่องทางอื่นๆเช่นทาง ไลน์ นะครับแอดไลน์ก็ S A R A W U T C O M P U T E R หรือจะเป็นแอดไลน์ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็ได้เช่นกันนะครับแอดไลน์เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องมีรูปหน้าที่เป็นรูปหน้าคนของตนเองนะครับถ้าไม่มีรูปหน้าโปรไฟล์ที่เป็นรูปหน้าคนเนี่ยเขาก็จะ บล็อกการเป็นเพื่อนทันทีนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับฝากประชาสัมพันธ์กันมาได้เลยครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆประชาสัมพันธ์ฟรีงานศพงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงวามชานะครับงานรับบริจาคเลือดหรืองานอื่นๆอันนี้ประชาสัมพันธ์นะครับคุณผู้ชมฟรีแต่ถ้าเป็นการลงโฆษณาก็สามสิบเทป หนึ่งพัน บาทหรือจะเป็นอ่าหนึ่งเทปก็หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเอารูปแบบไหนนะครับเราก็โพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการร่วมกันลงโฆษณาติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับย้ำของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะปิดเทปในเทปนี้ก็คือสำหรับท่านที่มีกรุ๊ปเลือด O สามารถที่จะไปร่วมบริจาคเลือดกันได้เลยนะครับให้กับเด็กชายเอกวุฒิ จิเร ซึ่งเป็นนักเรียนจากโรงเรียนนิคมพัฒนาผังหกอยู่ที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะครับได้เกิดอุบัติเหตุรถชนแล้วก็เลือดคั่งในสมองได้ต้องได้รับการผ่าตัดนะครับแต่ก็ยังขาดแคลนเลือดกันอยู่ในตอนนี้เพราะฉะนั้นท่านที่มีกรุ๊ปเลือด O ก็สามารถที่จะไปบริจาคเลือดกันได้เลยแบบด่วนๆนะครับ ซึ่งการบริจาคเลือดในครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมไปบริจาคได้ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับโรงพยาบาลหาดใหญ่อยู่ที่ตำบล อะไรล่ะตรงนั้นนะครับอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็ในตัวในตัวในตัวเมืองของหาดใหญ่เลยนะครับที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ไปติดต่ออ่าขอบริจาคเลือดกันได้เลยนะครับเขาแจ้งข่าวกันมาเมื่อตอนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้เราบันทึกเทปสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็สามารถที่จะยังไปบริจาคเลือดกันได้อยู่นะครับบริจาคเลือดกันได้เรื่อยๆเลยครับสำหรับการบริจาคเลือดนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับมัน หนึ่งก็คือเราได้บุญครับสองอ่าร่างกายของเราก็จะได้ผลิตเลือดขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับร่างกายเราจะได้แบบ มีภูมิต้านทานอะไรไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็การบริจาคเลือดหลายๆครั้งเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับรู้สึกเราจะได้มีเข็มเชิดชูเกียรติเป็นเข็มที่ระลึกเชิดชูเกียรติหรือจะเป็นในเรื่องของการเชิดชูเกียรติในอื่นๆนะครับเออบริจาคเลือด <coughs> ขอไปครับ บริจาคเลือดกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยเขาจะบอกเลยครับว่าคุณจะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับบริจาคเลือดจำนวนจำนวนเท่านี้ครั้งได้รับสิทธิพิเศษอ่าอันนี้บริจาคเลือด จำนวนเท่านี้ครั้งได้รับสิทธิพิเศษอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ บริจาคเลือดหลายๆครั้งเนี่ยก็จะได้รับสิทธิพิเศษใน หลายสิ่งหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าการบริจาคเลือดเป็นสิ่งที่ดีฝากคุณผู้ชมด้วยก็แล้วกันนะครับไปบริจาคเลือดกันเยอะๆครับที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ครับเพื่อบริจาคเลือดให้กับเด็กชายเอกวุฒิ จิเรครับ